การติดตั้ง Factory IO ค้นหาใน Google ให้พิมพ์คำว่า Factory IO เลือก Try for free ใส่ชื่อนามสกุลและอีเมล ทำการดาวน์โหลด ทำการติดตั้ง คลิก Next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  คลิก Finish หลังจากติดตั้งเสร็จ ทดสอบเปิดโปรแกรม เปิด SIEMENS เลือก SIEMENS Sorting by Height Basic คลิก File คลิก Driver เลือก Driver ขึ้นอยู่กับ PLC ที่นำมาใช้งาน